สวัสดีครับเพื่อนๆคุณครูและมาสเตอร์ทุกๆท่านครับ ผมศิวกรสมิงครับจากห้องห้าครับ มาเป็นเป็นมาเป็นประธานสุขอนามัยครับในวันนี้ครับรับหน้าที่มาพูดเกี่ยวกับเวรทำความสะอาดของระดับชั้นเราครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนรู้ได้ถึงความสำคัญของการทำเวรความสะอาดครับ ว่ามันสำคัญแค่ไหนครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำครับ ห้องเรียนทุกๆห้อง ผมเชื่อว่าจะสกปรกมากๆแน่นอนครับ โดยการทำเวรความสะอาดนั้น เรามีวิธีการตรวจกันมาอย่างยาวนานครับ ก็คือการใช้เกณฑ์ตรวจครับ โดยเกณฑ์ของพวกเราที่คิดมามี สี่ อย่างครับ หนึ่งคือคะแนนโต๊ะเรียนครับ คะแนนโต๊ะเรียนวัดจากความตรงของโต๊ะครับ ทั้งเส้นแนวนอนและแนวตั้งครับ แล้วก็เป็นความสะอาดบนโต๊ะครับ เช่น ไม่มีการขีดเขียนบนโต๊ะครับ ถ้ามีการขีดเขียนบนโต๊ะหรือว่าโต๊ะไม่ตรงครับ เราจะมีการอะลุ่มอล่วยนิดหน่อยครับ แล้วก็จะเริ่มตัดคะแนนครับ ปลั๊กไฟครับ ตัวปลั๊กไฟเนี่ย ถ้าเกิดถอดหรือไม่ถอดก็คือจะได้ลดคะแนนไปเลยครับ ก็คือถ้าถอดก็คือจะได้เต็มไปเลยครับ แต่ถ้าไม่ถอดก็คือลดไปหนึ่งคะแนนครับ ตัวคะแนนโต๊ะนี่มีสามคะแนนครับ ปลั๊กไฟมีหนึ่งคะแนนครับ ต่อมาความสะอาดพื้นครับ ความสะอาดของพื้นคือความสะอาดทางด้านขยะครับ แล้วก็ดูว่าพื้นสะอาดแค่ไหนครับ หรือว่ามีเศษติดอยู่ไหมครับ แล้วก็ความสะอาดของพื้นเนี่ยครับ มีทั้งหมดสามคะแนนครับ สุดท้ายความเรียบร้อยของสัมภาระภายในห้องครับ เช่นของใต้โต๊ะครับ มีความรกมากไหม หรือว่ามีขยะใต้โต๊ะไหมครับ คำว่าใต้โต๊ะก็คือใต้เกะครับ ส่วนอย่างอื่นที่เราตรวจก็คือพวกไม้กวาดครับ ที่ว่าพอทำเวรเสร็จแล้วจะปกติจะมีความรกครับ ก็คือพอทำเวรเสร็จแล้วก็คือ ไม่มีการจัดเก็บให้เป็นระเบียบครับ ตรงนี้เราขออนุญาตเราขออนุญาตหักครับ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นคะแนนส่วนของกระดานด้วยครับ เช่นกระดานเวลาเรียนเสร็จแล้วก็ต้องลบเหมือนกันครับ เพื่อเป็นความสะอาดชนิดหนึ่งครับ แล้วก็เวลาที่ทำความสะอาดได้ครับ คือตอนเย็นครับ ไม่เกินห้าโมงสิบนาทีครับ ถ้าเกิดเกินห้าโมงสิบนาทีพวกเราขอตรวจทันทีเลยครับ ไม่ว่าจะทำเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จครับ แล้วก็ระหว่างแก๊ปช่วงคาบแปดถึงคาบเก้าครับ ขอให้ปิดทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือว่าไฟครับ ถ้าไม่ปิดตัวนี้ก็ขออนุญาตหักเลยครับ ไม่ว่าจะมีครูสอนคาบเก้าหรือไม่ครับ ก็ปิดไปก่อนครับ สุดท้ายครับ ข้อคิดการตรวจครับ ข้อคิดเช่น ตัวข้อติชมพวกนี้ที่ผมได้มาจากเพื่อนๆทุกคนครับ ที่ช่วยกันตรวจในทุกๆวันครับ เช่นมีคนทำงานกันดี มีความสะอาดดีในระดับหนึ่งครับ โต๊ะตรงแล้วก็พื้นกระพื้นกับกระดานก็สะอาดมากเช่นกันครับ แล้วก็มีคะแนนที่ไม่เคยหักเลย เช่นโต๊ะกับปลั๊กไฟครับ เพราะว่าโต๊ะกับปลั๊กไฟเป็นคะแนนที่ทุกๆห้องทำได้ดีกันมากครับ แล้วก็ยังมีข้อบกพร่องในการเก็บกวาดใต้โต๊ะที่รกครับ ตัวนี้ขอให้ปรับปรุงด้วยครับ เพราะว่าใต้โต๊ะในหลาย ๆ ห้องยังมีขยะยังมีขนม แล้วก็บางห้องยังมีขวดน้ำอยู่ครับ ระเบียบและของในห้องที่ไม่เป็นที่รกเช่นไม้กวาดครับและที่โกยขยะเป็นต้นครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ที่ผมเห็นก็คือมีการกวาดขยะจากห้องตัวเองออกนอกห้องครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้ช่วยเรื่องความสะอาดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราพบเห็นว่ามีใครกวาดขยะจากห้องตัวเองออกไปข้างนอกครับ ซึ่งนับว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางขอหักคะแนนมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ขยะที่เจอบ่อยๆนะครับ เช่นหมากฝรั่งลูกอมนะครับ ก็ช่วยนำไปทิ้งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ